กลับมาในช่วงสองกันต่อครับ เดี๋ยวเราไปดูงานแถลงข่าวนะครับ เกี่ยวกับเรื่องความเร็วกันนะครับ ซึ่งวันนี้ครับประเทศไทยครับพังงาครับเป็นเจ้าภาพอีกครั้งครับกับการแข่งขันนะครับซุปเปอร์คาร์นะครับสุดหรูในรายการ GT World Challenge Asia 2025 ซึ่งหนึ่งในซีรีส์ของการแข่งขันรายการยักษ์ของโลกครับที่จัดขึ้นใน 4 ทวีปได้แก่ทวีปอเมริกาเอเชียออสเตรเลียและยุโรป ฝ่ายจัดนะครับเปิดเผยถึงความสำคัญที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ได้รับเลือกบนปฏิทินเกมการแข่งขันกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวผ่านกีฬาระดับพรีเมียม ยังนะครับคงให้รับการสนับสนุนครับอย่างต่อเนื่อง โดยในวันนี้ครับวันที่ 14 พฤษภาคมครับที่สโมสรราชพฤกษ์นะครับโดยทางบริษัทบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตนะครับผู้บริหารสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์โปรโมเตอร์มอเตอร์สปอร์ตเบอร์หนึ่งของไทยครับแถลงข่าวการจัดการแข่งขันรถจักรยานยนต์ ทางเรียบนะครับรายการ GT World Challenge Asia 2025 สนามที่ 3 ระหว่างวันที่ 30 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 1 มิถุนายน ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ ภายในงานครับยังได้มีการแถลงข่าวการจัดการแข่งขัน Support Race ในรายการ Honda One Max Race 2025 โดยทางบริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัด เตรียมระเบิดศึกนะครับความยิ่งใหญ่ในสุดสัปดาห์นี้ด้วยเช่นกัน
ครับทางด้านของนายเบนจามิน ฟานัส โซวิซิผู้จัดการทั่วไป GT World Challenge Asia ก็ได้พูดถึงในเรื่องของ GT World ว่าเป็นซีรีส์ซุปเปอร์ คาร์ทางเรียบระดับโลกที่มีชื่อเสียงเติบโตอย่างรวดเร็วที่สุดรายการหนึ่ง ซึ่งในฤดูกาล 2025 จะเป็นฤดูกาลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับ GT World Challenge โดยมีรถ GT 3 มากกว่า 130 คันที่พร้อมลงแข่งขันในอเมริกา เอเชีย ออสเตรเลีย แล้วก็ยุโรป ส่วน GT World Challenge Asia ฤดูกาล 2025 นี้ ถือว่าเป็นการแข่งขันที่ดุเดือดที่สุด โดยรถแข่งซุปเปอร์คาร์ GT3 มากถึง 33 คันจาก 8 ผู้ผลิตชั้นนำไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ Mercedes AMG Ferrari 296 Porsche 911 Porsche 992 Lamborghini Huracan Audi R8 BMW M4 แล้วก็ Chevrolet Z06 รวมถึง Nissan GT Nismo แล้วก็ยังมีการรวมตัวของแบรนด์ชั้นนำของโลก ทีมแข่งชั้นนำนักแข่งฝีมือดีจากทั่วโลก หลากหลายทวีปมากว่า 60 คน สนามแข่งขันครอบคลุมทั่วเอเชีย ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นมาเลเซีย อินโดนีเซียจีน แล้วก็ไทยก็เป็นหนึ่งในสนามไฮไลท์ของฤดูกาลด้วย ในสนามที่มาตรฐานอย่างช้างอินเตอร์เนชั่นแนลก็ได้รับการยอมรับในระดับสากล ขณะเดียวกันทางด้านของนายโชติชนกชิดชอบ ผู้อำนวยการฝ่ายกิจกรรมต่างประเทศสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตก็ได้ยืนยันด้วยเช่นเดียวกันว่าขณะนี้สนามนั้นมีความพร้อม 100% ภายใต้มาตรฐานความปลอดภัยระดับสูงจาก FIA ที่สามารถจัดการแข่งขันรถสูตรหนึ่งหรือว่า Formula One ได้ ไม่ว่าจะเป็นด้านความปลอดภัย เจ้าหน้าที่ประจำจุดต่างๆ ระบบการควบคุมการแข่งขัน อุปกรณ์สนับสนุน ตลอดจนสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับนักแข่งทีมงานสื่อมวลชน แล้วก็แฟนๆที่เดินทางมาชมแล้วก็มาเชียร์ที่สนาม ไม่ต่างจากการเป็นเจ้าภาพ MotoGP หรือการแข่งขันระดับโลกอื่นๆ เพื่อให้แฟนๆได้สัมผัสความเร็วเสียงเครื่องยนต์ของ GT3 แล้วก็สมรรถนะของรถแข่งเหล่านี้อย่างใกล้ชิดบน track ระดับ world class รวมถึงกิจกรรม Pit Walk พันล้านที่จะได้สัมผัสรถซูเปอร์คาร์ในฝันแบบใกล้ชิด เหล่านี้เป็นประสบการณ์ที่พิเศษ แล้วก็หาชมได้ยากในประเทศไทยครับ
ครับในขณะที่ทางนายโรจน์สิทธิ์ มีนิสินนะครับผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาครับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดนะครับบอกว่านอกจากศึก2ล้อที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่าง MotoGP แล้วครับ GP World นะครับก็ถือว่าเป็น International Series ที่ยิ่งใหญ่ในฝั่งของ4ล้อเช่นกัน โดยทางผลิตภัณฑ์ของบริษัทครับได้เล็งเห็นถึงความเป็นมอเตอร์สปอร์ตคือแพลตฟอร์มที่ทรงพลัง และการที่ประเทศไทยได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันในรายการนี้อย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่แค่เป็นโอกาสในการแสดงศักยภาพของประเทศแต่ยังสร้างภาพลักษณ์ที่ดีในระดับโลกสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชน กระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวผ่านกีฬาระดับพรีเมียม ทั้งยังสนับสนุนครับการเติบโตกับอุตสาหกรรมมอเตอร์สปอร์ตยานยนต์อีกด้วย โดยทางบริษัทไทยเบฟนะครับยังได้เตรียมจัดกิจกรรมพิเศษไว้ให้กับแฟนมอเตอร์สปอร์ตได้ลุ้นรางวัลใหญ่ในแคมเปญช้าง Fan Pass ครับแจกใหญ่แจกหนักกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาครับด้วยการแจกบัตร VIP โค้ง 12 สำหรับการชม MotoGP 2026 พร้อมทาง Product นะครับ Pass ครับ of Official Guide Tour ครับแล้วก็บัตรนะครับ Pit Lane Walk 15 รางวัลครับรางวัลละ 2 ใบครับมูลค่ากว่า 1 ล้านบาทด้วยสำหรับผู้ซื้อบัตรเข้าชมเกมการแข่งขัน GT World Challenge Asia 2025 จะได้ถ่ายรูปกับทางผลิตภัณฑ์นะครับแล้วก็บัตรเข้าชมเกมการแข่งขันโพสต์ลง Facebook ของตัวเองเขียนบรรยากาศความรู้สึกพร้อมกับติดแฮชแท็กนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมของทางบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดนั่นเองครับ
ครับขณะที่ทางด้านของคุณสิริพรศรีสุขผู้จัดการส่วนการตลาดแล้วก็สื่อสารแบรนด์ของ Honda Automobile ก็กล่าวว่า ปีนี้ Honda ในฐานะผู้จัดการแข่งขัน Honda One Make Race ได้ร่วมกัน support นะครับ ซึ่งมีกิจกรรมพิเศษมากมายทั้งการเรียนรู้การขับขี่จากมืออาชีพ Driving Clinic แล้วก็พิเศษสุดๆ อย่าง Track Experience ที่เปิดโอกาสให้ลูกค้านำรถยนต์ Honda คู่ใจลงสนามแข่งขันจริงบนสนามแข่งขันระดับโลกแบบ Exclusive อีกด้วยครับ
นะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะครับโดยเฉพาะในรายการ GT World Challenge เอเชียครับจะทำการแข่งทั้งหมด 6 สนาม สนามแรกแข่งไปนะครับเมื่อวันที่ 10 ถึง 13 เมษายนที่เซปังมาเลเซียครับสนาม 2 วันที่ 9 ถึง 10 พฤษภาคม แข่งกันที่อินโดนีเซีย และก็มาต่อที่สนาม 3 บ้านเรานะครับวันที่ 30 พฤษภาคมถึง 1 มิถุนายนครับที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ครับต่อด้วยสนาม 4 นะครับที่ ฟูจิอินเตอร์เนชั่นแนลสเปดเวย์นะครับที่ญี่ปุ่นครับและสนาม 5 ที่ทางโอโคยาม่าครับสนามที่ 6 ปิดท้ายครับวันที่ 17-19 ที่กรุงปักกิ่งประเทศจีนนั่นเองครับก็นี่สำหรับวันนี้ครับเป็นช่วงเวลาของ Sport Tonight ครับเวลาก็หมดแล้วครับวันนี้ผมจูชติ้งครับแล้วก็พี่รามนุษย์ต้องลาท่านผู้ชมก่อนกลับมาพบกันวันพรุ่งนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ